สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนก็ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามาแชร์ แล้วก็ support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้เป็นกำลังใจ สื่อกลางทราย guideline ทุกๆสิ่งทุกอย่างให้กับทุกๆคนในทุกวันเช่นเดิมนะคะ วันนี้มากับ ไม่มีไพ่นะคะ ทุกคนมาบอกกับทุกๆคน 11 สัญญาณที่บอกให้รู้ว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ของรักแท้นะคะ เพราะว่าหลายๆท่านนะคะถามมาเยอะมากๆเลยว่าคนนี้ใช่ไหม คนนี้ใช่หรือเปล่า ซึ่งก็ทำคลิปไปเกี่ยวกับคุณเจอคนที่ใช่หรือยังนะคะ แล้วก็น่าจะเคยทำคลิป เกี่ยวกับ Soulmate Soul Connection หรือว่าเนื้อคู่นะคะ Soulmate กับ Twin Flame แล้วก็ Soul Connection นั่นเอง น่าจะเคยทำไปแล้วนะคะ หรือว่าเดี๋ยวอาจจะมาอัปเดตทำให้อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ ถ้าเป็นเกี่ยวกับทฤษฎีของ เอามาบอกคร่าวๆให้กับทุกๆคนได้ เป็น guideline สัญญาในความสัมพันธ์นะคะ 11 ข้อนะคะที่บอกว่าคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ของรักแท้ อันดับแรกเลยก็ต้องขอบคุณไปยังคู่ Twin Flame ของผู้อ่านไพ่เช่นกันนะคะ ที่ได้เจอพลังงานของ Twin Flame ของตัวเองนะคะ ที่ทำให้รู้จักความหมายของคำว่ารักแท้ ความหมายของคำว่า Twin Flame ความหมายของความสัมพันธ์ที่มั่นคง แล้วก็หนักแน่น แล้วก็รักแท้ความสัมพันธ์ที่เป็นแบบธรรมชาติค่อยเป็นค่อยไปเป็นยังไง ความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่เป็นยังไงนะคะ การเดินความสัมพันธ์แบบ step by step เป็นยังไงนะคะ ก็ขอบคุณไปยังคู่ Twin Flame ผู้อ่านไพ่เช่นกันนะคะ ไม่มีเขาไม่มีช่องนี้เกิดขึ้น ไม่มีเขาจะไม่มี Princess of Love นะคะ เป็นสื่อกลางให้กับทุกๆคนในทุกวันนี้อย่างแน่นอน และสิ่งที่เขาทำคือการกระทำคำพูดระยะทางระยะเวลาที่เขาได้พิสูจน์กับผู้อ่านไพ่ทั้งหมดออกมาก็คือ ไล่ สัญญาณนะคะ ที่จะมาบอกให้กับทุกๆคนได้เอาไปเป็น guideline หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ของทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะ คุณสองคนจะรู้สึกว่าเป็นกลุ่มเดียวกันนะคะ ก็คือ ทีมเดียวกันนั่นเองนะคะ เพราะว่าอย่าง คู่ twin ของผู้อ่านไพ่เขาก็พูดแล้วก็บอกว่าเราเป็นกลุ่มเดียวกันแล้วนะคะ ซึ่งภาษาต่างชาติกลุ่มเดียวกันก็คือทีมเดียวกันนั่นแหละเขาอาจจะใช้ภาษาที่แตกต่างจากคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูว่าคนที่เราคุยเราดิวเขาใช้ภาษายังไงนะคะ เขาเป็นคนประเทศอะไรนะคะ เราจะรู้สึกว่าเป็นทีมเดียวกันเป็นกลุ่มเดียวกันนะคะ ข้อที่ 2 ยอมรับอีกฝั่งหนึ่งอย่างเต็มที่ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงก็ตามนะคะ ก็คือยอมรับได้หมดไม่ว่าเขาจะมีข้อติข้อเสียหรือว่าสิ่งที่เราไม่ชอบ เช่นเขาอาจจะ เป็นคนประเทศนี้ ซึ่งเราไม่ชอบสำเนียงนี้นะคะ เราก็ยอมรับเขาได้ทั้งหมดนะคะ ข้อที่ 3 มีความสุขค่ะ ขออภัยมีความสงบก่อน มีความสงบ มีความสุข แล้วก็รู้สึกปลอดภัย นะคะ ข้อที่ 4 นะคะ เคารพซึ่งกันและกันนะคะ แม้จะเห็นต่างกัน ถึงจะเถียงกันไม่เข้าใจกันนะคะ ความเห็นที่แตกต่างกันขัดแย้งกันยังไงแต่ก็เคารพซึ่งกันและกันนะคะ 5 ความไว้วางใจ ต้องมีมากๆ มันจะรู้สึกไว้วางใจค่ะ รู้สึกไว้วางใจ เชื่อใจ ไม่หวาดระแวง ไม่อะไรแบบนี้นะคะ ข้อที่ 6 ชื่นชมอีกฝั่งแล้วก็ขอบคุณนะคะ ชื่นชมเขา คือคนที่ใช่อ่ะเขาจะรู้สึกว่าหล่อสวยอะไรแบบนี้ หรือว่าชื่นชมบ้างในสิ่งที่เขาทำนะคะ แล้วก็ขอบคุณเขาว่าเขาเข้ามาในชีวิตของเราประมาณนี้ ถ้าเขาพูดว่าขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตแล้วทำให้ชีวิตฉันเปลี่ยนไปอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าชื่นชมแบบ สิ่งสวยงามในตัวตนของเรานะคะ ข้อที่ 7 support อย่างเต็มที่เลยแม้ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ แล้วก็เข้าใจคุณ support แล้วก็ เป็นกำลังใจ ไม่พูดลบไม่พูดอะไรเวลาที่คุณทุกข์ใจหรือว่าคุณเสียใจนะคะ ข้อที่ 8 นะคะ แสดงออกว่าคุณเป็นคนว่าเป็นบุคคลที่สำคัญนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าคนเรามีอะไรต่างๆที่ต้องจัดการมากมายนะคะ คือเขาจะมีการแสดงออกว่าคุณเป็นบุคคลที่สำคัญ เขาจะทำ สถานการณ์หรือบางสิ่งบางอย่างให้คุณรู้สึกว่าคุณสำคัญนะคะ เช่น อาจจะรู้สึกว่าคุณไปหาเขาแล้วอยู่ๆเขาพูดว่าเขาไม่ว่างนะคะ น่าจะโทรมาก่อนไหม แต่อยู่เขา cancel ประชุม cancel ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อมาหาคุณในเวลานั้น แล้วก็เวลาที่คุณไปถึงนั่นนะคะคือเขาแสดงออกว่าคุณสำคัญนะคะ จากที่ตอนแรกคุณกำลังเดินทางไปแล้ว อยู่ๆเขาบอกว่าเขายุ่งมากนะ กว่าเขาจะเสร็จงานนู่นนี่นั่น แต่พอคุณจะถึงแล้ว เขากลับ cancel ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อมาเจอคุณในช่วงเวลาที่คุณถึง นั่นคือเขาแสดงออกนะคะ เขาก็รู้สึกว่าถ้าเขาเป็นผู้นำแล้วเขามีอะไรที่ต้องบริหารการจัดการมากมายหรืออะไรบางอย่างอะที่วุ่นวายยุ่งมากๆ แต่สุดท้ายเขาปลีกเวลามา นั่นคือสิ่งที่เขาแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนที่สำคัญ แต่ไม่ใช่ตลอดเวลานะคะ และถ้าเขาทำแบบนี้ค่ะ แสดงออกแบบนี้ค่ะ เป็นทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งเหมือนกัน ที่เขาแสดงให้คุณได้รู้ว่าเขากำลังพิสูจน์อะไรบางอย่าง ข้อที่ 9 นะคะ มีบางอย่างที่ทำร่วมกัน แล้วก็ภาคภูมิใจนะคะ อาจจะเป็น adventure อะไรบางอย่าง หรือว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับบางอย่างอะค่ะ ที่มันทำให้รู้สึกว่าทำร่วมกันแล้วรู้สึกภาคภูมิใจ มี moment ที่ดีๆ มีความสุข มีช่วงเวลาที่ดีๆ นั่นเองนะคะ ข้อที่ 10 นะคะ เมื่อสักครู่ข้อที่ 9 ข้อที่ 10 อิสระ นะคะ คุณจะรู้สึกว่าเป็นอิสระมากๆที่เวลาที่ได้อยู่กับเขา แล้วก็พูดอะไรก็ได้ ไม่ถูก control นะคะ ไม่ได้ถูก control จี้สั่งต้องทำนู่นทำนี่ หรือว่าทำให้คุณตัวเล็กลงนะคะ จะทำให้คุณอิสระที่จะพูด อิสระที่จะทำ แล้วก็เป็นรู้สึก feel แบบ flow แล้วก็มีความสุข อย่างที่บอกค่ะ ไล่ตั้งแต่ข้อลงมาเลย คือมันจะอิสระมากๆ แล้วก็ไม่หวาดระแวงไม่หึงหวงเกินไป แม้มันจะมีความหึงหวงบ้าง แต่มันก็คือจะไม่มากไม่น้อยนะคะ ข้อที่ 11 ข้อสุดท้าย มี inspire นะคะ มี inspire สะท้อนมาให้คุณ มี inspire สะท้อนจากตัวเขาอะค่ะ มาถึงคุณ ทำให้คุณเปลี่ยนเป็นคนใหม่ จากที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นตัวเองที่ดีอยู่แล้ว ทำให้คุณกลับเป็น คนใหม่ที่ดีกว่าเดิม เช่น ไม่เคยออกกำลังกาย หรือว่า รู้สึก active มีแรงบันดาลใจ มีพลังในชีวิตอะค่ะ เขาจะเป็นบางอย่างที่สะท้อนทำให้คุณมีพลังในชีวิต มี passion ชอบที่จะดูแลตัวเอง รักตัวเองมากขึ้น อะไรแบบนี้ ทำให้คุณเป็นเวอร์ชั่นใหม่ในแบบฉบับที่คุณไม่เคยเป็นมาก่อน แบบนี้ค่ะ นี่คือ 11 สัญญานะคะ ที่บอกว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ของรักแท้ และคุณก็เจอคนที่ใช่ เพราะคนที่ใช่อะค่ะ เขาจะพิสูจน์ให้คุณได้รู้เกี่ยวกับการกระทำคำพูด แล้วก็ระยะเวลาระยะทางนะคะ ซึ่งจะพูดใส่เข้าไปในคลิปวิดีโอเสมอเลยนะคะ ก็หวังว่าจะเป็น guideline เป็นไอเดีย เป็นบางอย่างให้กับทุกๆคนได้ แล้วก็แชร์อะไรดีๆให้กับทุกๆคนได้เพื่อเอาไปปรับใช้ หรือว่าเอาไปดูซิว่าคนนี้แสดงออกกับเรายังไง แสดงออกพูดแบบไหน การกระทำแบบไหน แล้วมันจะไม่มี toxic ในเรื่องของบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่มันต้องใช้วันเวลาเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่ว่าจะปีนึงจะพิสูจน์ได้เลย ไม่ใช่นะคะ มากกว่านั้นนะคะ ยิ่งมากกว่านั้นหลายปียิ่งดีเลย เพราะฉะนั้นวันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เองนะคะ นี่คือ 11 สัญญาณค่ะ หวังว่าจะเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆการ support แต่ถ้าใครอยากที่จะเช็คพลังงานเปิดไพ่ส่วนตัว หรือว่าปรึกษานะคะ ในเรื่องของด้านนี้เปิดไพ่แล้วโทรปรึกษาด้วยเป็น consult ด้วยก็ add ไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะคะ ยังเปิดรับอยู่ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของ การคุยหรือว่า conversation หรือว่ายังไงกับคนคนนี้จะไปยังไงจะเป็นไปทิศทางไหนดีเขาจะมาแบบไหน เพราะว่าบางท่านอาจจะดีลกับคนที่เขาผู้นำสูงวิสัยทัศน์สูงมองการไกลแล้วก็แตกต่างจากเรานะคะ บางท่านเจอคนที่เขามีความฉลาดเฉลียวนะคะ รู้ว่าจะเข้าหาเรายังไง รู้ว่าจะทำยังไง รู้ว่าจะทิ้งระยะห่างจากเรายังไง ให้เราคิดถึงยังไงนะคะ รู้ว่าห่างไปยังไงทำยังไงแหมมันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยนะคะ มันไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับความรัก เพราะนั้นเป็นกำลังใจพลังใจให้กับทุกคนในทุกๆวันเสมอนะคะ ใครอยากที่จะ support ก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆจากใจหวังว่าจะเป็นอะไรดีๆ สัญญาณดีๆให้กับทุกคนได้เป็น guideline นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ